สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม อสมท ร่วมกับบริษัท Homerun Entertainment จำกัด ภูมิใจเสนอ
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปันปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจลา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 
ตอนทูตกำมะลอ
เสื้อผ้าหน้าผมพร้อมลุย
แกพร้อมฉันก็พร้อม
วันนี้บรรยากาศดีดี
ดีจัง
ดีไปหมดถ้าได้ลงไปอยู่ในน้ำคงจะดี
ไม่ใช่หรอก
เขามีนามว่าลาลูแบรพวกเราคือคณะราชทูตที่มาเจริญไมตรีกับสยามประเทศ
เขาพูดอันใดของเขาเนี่ยเองฟังรู้เรื่องไหม
ภาษาประหลาดอันใดฟังไม่รู้เรื่องข้าเองก็แปลไม่ออกฟังออกแต่แบแบแบ
รีบไปตามท่านคุณเร็วบอกว่ามีคณะราชทูตมาขอเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัว
ได้ขอรับไปครับ
ฮะโอ้ยโอ้ยเกือบไป
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยดีดีดี
ไอ้รู้สึกเสียงเป็ดมากเลยรอนาน
ผมมาเดี๋ยวความชามแกงเลยเนี่ย
ประเทศของท่านไม่อยากจะตอบรับไมตรีจากพระเจ้าหรือของเราหรือไงจึงได้ต้อนรับพวกเราเยี่ยงนี้
เออคือแบบว่าเออ เออคือตามพระราชสารเห็นว่าคณะทูตของท่านจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ทางเราจึงยังไม่ทันได้จัดขบวนต้อนรับที่ท่าเรือต้องขออภัยด้วย
ก็เรือของเรามาได้เร็วกว่ากำหนดเนอะ และพวกเราจะเข้าเฝ้าได้เมื่อใด
เราแจ้งในวังให้ทราบเรื่องแล้วระหว่างที่พวกท่านรอการนัดหมายเพื่อเข้าวังขอเชิญพวกท่านพักกันให้สบายที่เรือนของเราก่อนก็แล้วกัน
ไง
แบบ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  ไม่เรื่องเลย
อะไรเนี่ยเล็งมานาน
ไม่เข้าปากโอ้ไม่ถูกใจไฮโซแบบเราอาหารอะไรกันเนี่ยรสชาติแย่สิ้นดีเลยพวกอยู่ทำแบบนี้อยากประกาศวอกับเราใช่ไหม ใช่แล้วล่ะท่านบาทหลวงข้าว่าอาหารบ้านเราคงไม่เหมาะกับคณะราชทูตซึ่งมาจากต่างแดน งั้นข้าขอรบกวนให้ท่านทำอาหารมาช่วยรับรองแขกบ้านแขกเมืองด้วยนะท่านบาทหลวง
ใจเย็นก่อนนะท่านทูตไอจะรีบไปนำอาหารเลิศรสมาให้
และเดี๋ยวขอเชิญที่ลานสุขใจพวกเราได้จัดงานเลี้ยงและเตรียมการแสดงเพื่อต้อนรับผู้ท่านเอาไว้แล้ว ดีมาก
เฮ้ยเฮ้ยไว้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 
ไปเฮ้ยโล่งอกไปที
เฮ้ยเร็วต้องลงแล้วต้องลงแล้วเฮ้ยแย่แล้วล่ะพวกเราอโยธยาอาจจะเกิดสงครามพวกราชทูตหาว่าพวกเราต้อนรับไม่ดีไม่ให้เกียรติพวกเขา อะไรนะ
สงคราม
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
โอ้ย
แย่แล้วแย่แล้วเจ้าค่ะเอ๋ย อุ้ยทำไงดี
ต้อนรับเขาดีๆต้อนรับเขาดีๆ
ยกมายกมา
เลย
คนละไม้คนละมือ
จะได้ถูกปาก
น้ำพริกกระป๋องกะปินะเอามาให้เขากินดู
ให้เยอะๆเลยต้องการหิวหิว ฮะเย้ ไหนดูอาการหน่อยสิโอ้โห
ไม่มีบัวขาวไม่อยากดูโอ้เซ็ง
มากเลย เอาละขอเชิญท่านทูตทั้งหลายรับประทานอาหารจากหมู่บ้านโปรตุเกสได้เลย ได้
เป็นยังไงบ้าง โอ้ นี่
พวกทูตต้องชอบอาหารของท่านแน่ข้าขอขอบคุณท่านมากนะท่านบาทหลวง
นี่นะเหรอที่พวกเจ้าคิดว่าเป็นอาหารเลิศรส พวกข้าเคยกินอาหารที่แปลกแล้วก็อร่อยกว่านี้อีกหลายเท่านัก
ใช่แล้วอาหารแบบนี้ที่บ้านของไอนะเอาไว้เลี้ยงหมูเท่านั้น
โอ้โหดูสิโอ้ยหัวเราะชอบใจกันใหญ่เลย
ไม่ใช่ที่ท่านคิดหรอกท่านคนพวกเขาหัวเราะเยาะหาว่าอาหารของข้าเป็นได้แค่อาหารเลี้ยงหมูตั้งหากแล้ว
จริงเหรอเนี่ยอะไรนะ
น่าเสียใจ
แล้วข้าจะทำเช่นใดดีละเนี่ยโถ
โอ้
ใช่อร่อยสุขใจมากเลย
แบบนี้ต้องเกิดสงครามแน่ๆเชียว
จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
เกินไปจริงๆทำแบบนี้มันแย่มาก ฉันช่วยบอกพวกเขาทีว่าอีกไม่เกินห้านาทีข้าจะนำอาหารสำรับอูมามิมาใหม่
โอ้ย ญี่ปุ่นซะด้วย
จ้า นี่แหละอูมามิ
มาหรือยัง
อูมามิอยู่ไหน
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย มันจะได้
อะไร
จ้า จุดเด่นของอาหารญี่ปุ่นของเราก็คือความสดเชิญพวกท่านลองลิ้มชิมรสซาซิมิหรือปลาดิบได้เลย
โอ้ยเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
สดอันใดกันนี่พวกท่านจะให้เรากินของดิบๆหรือไงกันฮะ
ไม่ใช่ใช่พวกเราไม่กินของดิบๆหรอก
นี่ท่านต้อนรับแขกสำคัญยิ่งนี้ด้วยพยานในปลาดิบเหรอ ท่านเชงนังลองชิมอาหารจริงของเราดูมั่งไหมล่ะ
อาจารย์อยู่นี่ครับ เดี๋ยวไปนึกว่ามาจากเยาวราชเลยฮะ
โอ้
โอ้ไหนดูสิเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวบึ้มบึ้ม
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ยจานนี้ใช้ได้เลยนะเนี่ยเป็นผัดผักแต่ว่าใส่อันใดลงไปผัดผักด้วยเนี่ย
อร่อยชามันล่ะอันนั้นน่ะของหายากของลีเขียวนะมันคือปลิงทะเล
อุ้ยแม่เจ้าอุ้ยใส่ใส่ปลิงปลิงปลิงลงไปเดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้วอ้วกเลยอ้วกเลยอ้วก
ปลิงเหรอโอ้ซุปนี้รสชาติพอใช้ได้เขาเรียกว่าซุปอันใด นอกจากอร่อยแล้วยังบำรุงร่างกายเลยนะนั่นคือซุปตะภาพน้ำกร่อยเพกผู้ตุงยาจีง
โอ้ my god
เอาตะภาพโอ้โหไม่ไหวโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวกองอังนี่ละเด็กสุกต้องกิงเลยนะสมองลิงชุบแป้งทอง กิงสกสก
นี่มันจะมากไปแล้วนะนี่พวกท่านแกล้งพวกเราใช่ไหมดีละพรุ่งนี้เราจะรีบกลับไปบอกพระเจ้าลุยของเราว่าพวกท่านไม่อยากเป็นมิตรกับพวกเรา
เออเออ เออเดี๋ยวนะเออท่านบาทหลวงท่านช่วยบอกให้พวกเขาใจเย็นก่อนได้ไหมข้าขอโอกาสแก้ตัวอีกทีวันพรุ่งนี้ นะ
ทั้งของดิบทั้งพยาธิสมองลิง
ก็ได้ข้าจะให้โอกาสพวกท่านอีกครั้งแต่ถ้ายังเป็นเยี่ยงวันนี้แล้วก็
ตายยังเขียดแน่ๆแย่แล้วงานนี้
เท่าที่ฟังดูอาตมาว่าคณะทูตชุดนี้ดูแปลกๆนะ
นั่นสิครับกิริยามารยาทก็ใช่ว่าจะดี
หลวงพี่พอเพียงเน้นทีเน้นปันช่วยข้าด้วยเถิดข้าไม่รู้จะทำเช่นใดแล้ว
ไม่เห็นจะยากก็ยังเหลืออาหารของบ้านคลองพุทธอีกนี่นะ
ใช่แล้ว
จริงเหรอ
พวกเรานี่แหละจะช่วยท่านขุนเองไม่ต้องห่วงนะคะท่านขุนพวกเราจะทำอาหารที่อร่อยจนเจ้าพวกนั้นหน้าหงายเลยล่ะค่ะ
ขอบคุณผู้เจ้ามากเลยนะเอ๊ะว่าแต่พรุ่งนี้พวกเราจะทำเมนูอะไรกันดีล่ะครับ
อาหารสดแบบญี่ปุ่นก็ไม่ชอบอืม
อาหารแปลกๆบำรุงกำลังแบบของจีนก็ไม่กินไง
แถมอาหารอร่อยๆจากโปรตุเกสก็ยังไม่ผ่าน
ใช่เรียว
ครับผมว่างานนี้พวกทูตนั้นตั้งใจมาหาเรื่องกับชาวอโยธยาชัดๆเลยเฮ้ย งั้นเอาแบบนี้ดีไหมล่ะ
ยังไงยังไงยังไง
ยังไงเหรอ
นี่เหรอโอ้ได้ได้ได้เข้าใจแล้ว
บันทึกลับจำไว้นะจะต้องหาบันทึกลับหน้าตาคล้ายๆแบบนี้นะ บันทึกลับนี่สำคัญกับข้ามากจะต้องหามาให้ได้มีคนต้องการมันถ้าข้าหายเขาได้ความฝันของข้าก็จะเป็นจริง
ตาลาลาหลวงพี่จานอนแล้วต้องมาตรวจดูความเรียบร้อยสักหน่อย ฮะเฮ้ย เออนั่นไงเกือบโดนหลวงพี่ด่าแล้วที่เราสงสัยเมื่อเช้าร่วงลงมาตอนทำความสะอาดห้องแน่ๆเลย เอาละวัน โอ้ย เสียงอันใดเอ๊ะหรือว่ามีหนูไม่เอาเราไปนอนดีกว่าตาลาลา ตาลาลา ไม่เอานะอาบาหมดแล้วไม่กินปลิง
น้อยจะถูกตั้งฉากต้องเจอนี่นะ มัดนอกกระตัว มัดนอกกระเต้น มัดนอกคู่คู่
ฮะ ฮะ โอ้ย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 
เจ้าคุก เขาบอกให้เจ้าออกกำลังกายเยอะๆแค่นี้ก็ไม่มีแรงยกเด็กตัวกระเปียก เลี้ยงเปลืองผลไม้สุกจริงๆยังมีพรุ่งนี้อีกวันคอยดูเถอะอืม
ทำอะไรเขากินล่ะ
นายล่ะอาหารที่จะให้พวกเรากิน
ไม่ใช่อยู่ไหนเดี๋ยว
อยู่ไหนล่ะเนี่ยรอหลายเทลาแล้ว
สามไม่ได้กินข้าว
อยาก
เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู
อร่อยแน่ๆเลย
มีลุ้น
ใช่แล้วครับ นี่เลย ว้า
<laughs>